มาเด้อบัด
แอตตา อืมบ่ใส่บ่สิไปตั้งน้ำเจ้า
ปาดบ่แม่นถ้วยเด้อกะละมังเด้อพี่น้อง
เอียมันนี่ผู้ใดก็บอกว่ามันลาย
กินกะละมังไหม ก๊วยเตี๋ยวกะละมัง
เออเอาถ่ายคลิปลง
เอาเอาโลดเอานี่ตะเกียบ
มันก็สิต้องหาผัวบ่อู้ขอบคุณหลายๆเบิดคือเก่า
เมิด เมิดแน่
เอ็ดหน่อยมึง เอ็ดหน่อยอย่าหิวหลาย
สิเอาหมอนมานำพุ่นละเมือง <laughs> เขาเฮ็ดใส่ใจขนาดได้เด้อเนี่ย
ผัวข่อยทำข่อยนี่ผัวก็ว่าหัวหันเมียครับรถ
เออลืมทายหน้าปกสู่ฟ้าตะฝ่าวก๋วยเตี๋ยวกะละมังเอาได้แล้ว
วีกดประทานเฮ็ดนะ
ยันเมียอันอยู่ดนบ่
บ่ครับรถขับล่าเมียยัน
โอ้ พวกเอ้ยก็ห่วงมากลับมาฮอดเขตเจ้าของมันก็โอเคแล้วว่ะ
มันมือมันคำ อืม ห่วงเมียธรรมดาเนาะ
อืม
นะเพื่อน
ใส่แค่น้ำส้มกับบักพริกจบ
แม่น Vi är framme. Men vi äter först James restaurant. Sorry then. Men vi do damon. โอเคโอเคโอเค อ่ะให้ดู
น้ำก็สั่งเอาเด้อ
แม่เดี๋ยวคุณไปกินน้ำอุ่น ไม่ได้กินน้ำฮะ
ยาย เอาโบกสลบมาให้แน่ เร่ง
แรงแรงสักเป๊ก คอยก็จะไปเป๊กบ้านด้วย ป้าพี่เจนก๋วยเตี๋ยว
ๆปาดบ่ต้องปรุงหยังมาใส่แต่น้ำส้มกับบักพริกจบ
ลง โทรศัพท์ข่อยมันตัวซูมนะมันเสีย มันแตก
ถ้าเธอไม่กินเธอจะไม่คุยกับใครไม่รู้เรื่องนะเนี่ยถ้าเธอจะมาร้านนี้เธอต้องเอาหมอนมาด้วย <laughs> บ่ซั่นก็เอาหมอนหน่อยอยู่เฮือนมานำเด้อ คิดอยู่บ่ว่ามันสิเหลือ ถ้วยเท่าใดนี่ยายคือขายโพดขายโพดให้มันได้ทุนได้กำไรบ่เนี่ย
จากบ่ฮู้เลย อ่า
เฮ็ดใส่ใจลูกค้านะ
สุดยอด
อืม
แซ่บบ่
พอดี
เราเฮ็ดแซ่บ นี่มันตายมันตายมันนี่ก็เฮ็ดบุญในเล่านะ
โอ้นี่บ่ที่ตัวว่า
ว่าอันนี้
อันที่ตัวว่านึกซื้อบ่ออกอ่ะ
เออ เพิ่นซื้อตะเปแต่ว่าต้องเพิ่นซื้อบุตรดี
อืม
เอาแซ่บบ่ยายหน่อย สุดยอด เอาเอาเอาวัดกันหนาเจ้าเบิ้ง
เครื่องกะละมังเหรอพี่น้อง
อืมมึงยายหน่อยหิวหลาย อ่าเป็นไงอีดีนั่นน่ะ ฮะอืม
สิบ่แซ่บจังไดเบิ่งเนี่ย
อืม อ่าแต่คนเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งน้ำรองคอเนี่ยพี่น้อง
อืมมีเป็กอีกงับ
คนใหญ่บอกว่าอย่ากินแล้วเด้อเออเขาหูอยู่มือเอื้อไปหาหมอใช่ไหม
เป็กเดียวเป็นหยังดอกแซ่บหลายได้เครื่องถ้วยแล้วนั่น
เส้นบ่เท่าไรดอกลูกชิ้นนี่ว่ามันสามโล
ลูกศิอืมลูกศิลูกศิไฮไลท์ค่ะเบิ่ง
พี่น้อง
คุณ ร้านยายเจนเดี๋ยวนี้มาเด้อก๋วยเตี๋ยว
บ่ได้ห่อกลับเด้อบ่ได้ห่อกลับ พูดน่ะผู้ลางคน
อืมกินมาหมด
กินรอบสองเลิกๆเบิ่งหนังจีนบอกเขาไปโลด
อืม เบิ่งหนังจีนเอาไปเบิ่งหนังจีนสู้พี่หน่อยบ่ได้
ที่แรกเขาเตรียมถุงมาสิมาห่อให้เศร้าโลด
ยายหน่อยซัดเบิดแซ่บหลาย
ตั้งใจ กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า บูชากลับขึ้นมาห้าร้อย มิน่าถวายวัดห้าร้อยโคน บูชาชุดปังปอนกลับมาชุดเดียว ที่เหลือก็ ให้โยม อยู่วัด ผู้ใดใส่ได้เอาไปอันใดบ่ได้ก็ไปเทศบุญต่อ และร้านน้องเจนก็ได้ ข้าวผัด ไทย restaurang ทินเดฮุนบิวดา
Och
Men lämna i frys. Det stekare kan varm äta sen nästa vecka.
jag lämnar i frysen.
อ๋อ ให้พ่อใหญ่เอาไปใส่ในอันช่องฟิต น้องเจนฝากไว้ให้พ่อใหญ่ โอเคเดี๋ยวมีนมอด ได้ลูกชิ้นจากน้องเจนมาสองกิโล เฮ้ย อาหารเก่าไปป้าป้าทอดคาเฟ่อุด
Va?
ทอดนั้นเล่มในอีดิส อัดโอเคเนาะ เอา กระติกกาแฟ โอ้ยเหนื่อย ย่างขึ้นเฮือนอิ่มแห้งก๋วยเตี๋ยวนะว่ามันซ้ำสามยักษ์ เอาไอโฟนออกมาก่อน เอ้ยขาตั้ง เมื่อนี้ไป ญาติโยมกะ อยู่หลายเพราะว่าอันพระอาจารย์มาบอกว่าแม่น้อยสิไปเฮ็ดบุญหาซุ่มเขามานั่งข้างในบ่ได้ก็นั่งอยู่ในอัน โต๊ะรับแขกก็มีค่ะ ถือว่าองค์ปอนก็ได้ ได้บุญ ตรงมีอันบริวารเนาะ ได้บุญได้บริวารไปมื้อนี้หลายคน แวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านน้องเจน ได้ลูกชิ้นมาสองโล โอ้ยเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวน้องเขา ไอ้เจนเฮ็ดลูกชิ้นแล้วใหม่ๆมื้อนี้ก็เลยว่า เอ้ยเอาได้จักสองโลว่าซั่นแบ่งเอ้ยแน่ ข่อยเฮ็ดเอาไปวัดได้ยายลงทานว่าซั่นมึงสิลงทานมึงก็ขายกูก่อนโดนๆกูมาว่าซั่นนางก็เลยขายให้ โดนๆเอ้ยได้มา มึงจะเฝ้าลงทานว่าซั่นดอก มันลงขายใน เฟซบุ๊ก เขาก็ไปซื้อบ่ได้เนาะมันไกล ก็เลย แบ่งให้เอ้ยแน่ว่าซั่น เอ้ยเขาบ่ได้ก็เอาไปกินมื้ออื่นว่ะเพราะว่าเขาเอามาจากช่องฟิต มื้ออื่นเช้าก็สิตำผักหุ่งกินกับลูกชิ้นซะนะ โอ้ย ไอ้เจี๊ยบกะ ผู้พาไปกะตอนถวายสังฆทานตอนนั้น ถวายผ้าไตร น้ำตาไหลย้อยย้อยย้ายคนคนหัวลูกก็สันเออ ลูกกับลูกอยู่นั่ง น้ำตาไหลย้อยย้อย เป็นจังบุญด้วยดอก Nej, behöver inte diska. Bara lämna.
Jag har inte.
Ja, det är okej. เพิ่นล้างให้เมีย อัดโอเคไม่พอ Matsofan stor risnudlarsoppa jättestor så บอกเพิ่นว่ากินก๋วยเตี๋ยวถ้วยบักได้หนึ่งถ้วยนะถ้วยนี่ซ้ำนี่ละแฮ่ lika som det på en person i restaurang ถ้วยใส่อันก๋วยเตี๋ยวนะถ้วยบักง่ายหนึ่งไปละพี่น้อยพี่น้อยโอ้ยว่ามันผู้ใดพี่น้อยนี่เองมาเฮ็ดบุญให้ลูกพระอาจารย์บอกเขาเจ้าก็พากันถ่าแล้วก็ซุ่มแม่ออกหลายคนก็มาเฮ็ดกับเขาวเขาวัดนะแบบเฮ็ดกับเขาวเพื่อที่สิถวายเพลมื้ออื่นแม่น้อยก็เลยว่าฝากอาหารในลังในเด้อว่าซั่นแน่อันอบแล้วก็อุ่นถวายให้แน่ว่าซั่นน้องคนนึงมาเอ้าพี่น้อยคือบ่อัน คือบ่ถวายอาจารย์ก่อนบ่ได้ได้ล่ะคันถวายอาจารย์ก่อนมื้ออื่นพระอาจารย์ฉันบ่ได้ ต้องต้องฝากน้องๆนี่ เอาเข้าหม้ออบเตาอบแล้วก็เอาถวายให้เอื้อยแน่เด้อว่าซั่นดอก เอาจังซั่นบ่แม่นเพราะถ้าเอื้อยถวายตอนนี้ พระอาจารย์ก็บ่มีสิทธิ์ฉันซุมนี้คันเฮายังบ่ถวายมื้ออื่นเช้าหมู่โตมาเฮ็ดกับข้าวให้พระมันบ่ล่ะมาเฮ็ดกับข้าวถวายหมู่โตก็เอาซุมนี้เฮ็ดนำให้เอื้อยแน่เด้อว่าซั่นดอก แล้วก็ถวายให้เอื้อยโลดเอื้อยยกมือเอาแล้วว่าซั่นโอโอเคจ้าจ้าจ้าว่าซั่นเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปเฮ็ดพิธีเมืองนอกกับเมืองไทยคือกันบ่เดี๋ยวมันจะใส่เบิ่งเด้อจ้าเด้อ